คนเด้
คันตัวใดมันบ่ออกก็อย่าให้ลูกหลานเห็นคันตัวใดมันออกอะให้ลูกหลานเพิ่นจับขึ้นมา
อ แม่น
นี่ใช้มือให้ลูกให้หลานเพิ่นเด้อสาธุ
ขอให้เจ้าแม่ปฏิมาสิให้ตัวใดก็จงยิบใส่มือลูกมือหลานแม่เด้อสาธุสาธุหรือว่าเป็นเจ้าแม่ โอ้เจ้าแม่เอ้ยลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อนี่คันลูกเฮ็ดหยังผิดบ่ถูกต้องกะ ขอให้แม่ก็โหสีเด้อแม่เด้อสาธุสาธุแม่มาแล้วครับตัวแรกครับ เอาดีๆนะเจ้าแม่เด้อเอามาใส่มือลูกมือหลานแม่อึ๊บ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ เมื่อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาที่บ้าน ยายรวยแบกโลงศพครับกับบ่ได้เขามาหาเพิ่นกับเป็นปีแล้วครับวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนครับเพื่อที่ได้แนวทางจากเพิ่นเนาะครับเนาะนะครับเป็นสถานที่ บ้านของยายรวยแบกโลงศพครับ แล้วก็ คุณพ่อตาทิพย์นะครับเนาะ
ครับ
วันนี้ก็แวะเขามาหาเพิ่นนำนมมาให้เพิ่น ได้ยินว่าเพิ่นบ่สบายเนาะลุงตาทิพย์เนาะ
ครับ
ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมาได้ด้วยครับสวัสดีครับ
โอ้ย
ยายรวยแบกโลงศพ
เดี๋ยวก็ถือไว้ไม่ผิดอีกเลยนี่
นะครับเนาะ นะครับนี่ก็ซื้อนมมาฝากเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากให้เป็นไงเนาะลุงตาทิพย์เนาะ
โทษลุงตาทิพย์ดอน
บ่สบายบ่
ทางเบิ่งเรื่องของบ่ เอ้ยรับไป
เราฮู้จักจำเราได้จำเจ้าได้บ่
สวัสดีครับลุงสวัสดีสวัสดีครับเป็นยังไง
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้แล้ว
โอเค
เป็นยังไงถึงเดินไม่ได้ขา
ปวดแล้ว
ปวดยังไม่หาย โอ้เนาะ เดินไม่ได้แต่ก่อนก็พอเดินได้ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
83
83บอก โอ้83ครับ
บ่หลอก
ขาปวดเป็นเกาบ่ อ๋อเป็นเกา
โอ้ยขันเห็ดผมมองกวน
เอานมมาฝากเด้อลุง
นี่ไปติดลงมาฝาก
ซื้อนมมาฝากเด้อนะนมเล็กตะซอยพอกินได้
น้ำปอด
กินบ่ได้
น้ำ
น้ำก็กินบ่ได้เนาะ
ลงปอด
ครับนี่เนาะครับเนาะเป็นลุงตาทิพย์ก็เคยมาหาเพิ่นอยู่ก็โดน
ครับแม่นแม่น
เป็นปีแล้วครับบ่ได้มาหาเพิ่นจักเทื่อ
น้ำท่วมปอดได้น้ำที่ท่วมปอดได้กันละไอ
เป็นปีแล้ว
อุ้ยห่อนแห้งเด้อ
คนเฮา83มันก็ธรรมดา ผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะไปหาเจ้าแม่ปฏิมาครับ ไปกราบไปไหว้เพิ่นนะครับไป ขอโชคขอลาภแนวทางงวดประจำวันที่ 16นะครับเนาะเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ.
แม่น
68ครับ อย่ากระพริบตานะครับเนาะนานๆมาครั้ง ผมมีความเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าแม่ปฏิมาครับเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับ โอ้ครับท่านผู้ชมครับขึ้นแดดครับก็แต่ ครับท่านผู้ชมครับคุณล่ะครับ ตรงที่ว่าเจ้าแม่ปฏิมานะครับเนาะ เพิ่นประทับอยู่พุ่นนะครับโคตรน้ำพุ่นนะครับเนาะ ซึ่งผมกะบ่ได้เข้ามาปีครึ่ง บ่ได้เคยมาหาเจ้าแม่ปฏิมาจ้าเถื่อครับ อันนี้เป็นงัวของลุงตาทิพย์ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง มาแต่ก่อนนะครับเนาะเพิ่นกะโอ้ยเพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นเหลือเกินครับ งวดนี้ก็จะได้กัดจ้ากับติดตามครับเนาะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ นี่นะครับเนาะเป็นโพนขนาดใหญ่ครับ ซึ่งเจ้าแม่ปฏิมาครับเพิ่นจะได้ประทับอยู่นี่นะครับเนาะขออนุญาตเด้อมื้อนี้เจ้าที่เจ้าทางผู้ขามาบ่ได้มาลบหลู่ถ้าหากเขาผู้ขา กระทำการใดๆที่ไม่ถูกไม่ควรก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางจงโปรดอโหสิกรรมให้กับผู้ขาเด้อสาธุครับสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเนาะเจ้าของสถานที่ครับก็คือคุณยายรวยครับฉายาแบกโลงศพนะครับเนาะซึ่งเพิ่นค่ายให้เขามากครับโอ้โหปีที่ผ่านมาครับ3 ตัวแล้วก็2 ตัว ปีหนึ่งหรือว่าปีครึ่งครับมาขอครั้งหนึ่งมาลุ้นกันครับว่างวดประจำวันที่16นะครับเนาะเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2568ครับ เจ้าแม่ปฏิมาครับเพิ่นสิให้ตัวไหนเนาะครับเนาะ
บ่ได้กวดต้องแทน
เต้น
ฮะ
บักว่า
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ
ทุกพี่ เต้นเลย
อ่ะ
คุณ
นะครับเนาะ
พี่มาเบิ้งนะพี่
โอ้ครับ
บักว่า
อันนี้เป็นลูกว่าเนาะเป็นลูกว่า
แม่
ที่เกิดตามท้องไร่ท้องนาครับเอาละครับ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ป่วยบ่มีคนมากวด
พึ่ง
ท่านผู้ชมครับนี่คือ ยายรวย ฉายาแบกโลงศพซึ่งเคยให้โชคให้ลาภผ่านมาครับนี่จะให้คุณแม่รวยนะครับเนาะฉายาแบกโลงศพพร้อมกับย่าพอซับเลยครับสิเดเฮ็ดพิธีจุดเทียนบอกกล่าวขอโชคขอลาภจากเพิ่นสิให้ตัวได้นะครับกำมรุนกันนะครับตามมาครับ
เบิ่งบ่ได้มากันเฮ็ดให้โอ้ยให้ป่วย
บ่
พ่อใหญ่ป่วยบ่มีคนมาเฮ็ดให้
เป็นยังนี่แหละไปของดี
นั่นล่ะขอ โอ้ยบางคนบนหลุมทางทาง
นี่นะครับเนาะท่านผู้ชมครับเป็นเจ้าแม่ปฏิมาครับ ซึ่งมองเจ้าแม่อยู่เพิ่นก็ได้ประทับอยู่ศาลเก่าๆนะครับเนาะเป็นศาลเก่าๆเมื่อนี้ละแม่เอ้ยคัน
หินอยู่ในขาเป็น
ได้โชคได้ลาภจัก3 ตัว 2 ตัวผู้ขาสิมาเฮ็ดศาลทำไมได้แม่เด้อ
นั่นหินในขาน่ะหินในแก้มันนั่นละ
ฮะ
หินรักรักเมืองรักเขาว่าตอนนั้น รักของโบราณ
นี่บอก
นั่นล่ะ
เป็นหินหลักโบราณ
หินอะไรหินศิลาแรง
โบราณ
อ๋อหินศิลาแรง
เป็นแบบว่าเพิ่นมาฝังไว้เป็น
แม่นสมัย พระเจ้าวรมัน
มาฝังไว้ว่า
อาจเขา
ของโบราณ
จะมาพักตรงนี้เด้อ
เขาขุดไปแพงกัน ขุดไปขายกัน
นี่แหละศิลาแรง ผมไอ้ กรมศิลป์ผมไปทำหมดเลย ไปจากกำแพงน้อยหนึ่งผมไปทำหมดศิลาแรงนี่หินศิลาแรง นี่แหละ
ครับ
เบิ้งคน
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็
พูด
คือเจ้าแม่
ถ้าคุณลงไป
เห็นว่าเขาลงกามันไปขุดอยู่เอียงก่อน
พี่
ปฏิมาครับท่านผู้ชมครับ
อยู่นครพนมมันหินแบบของข่อยนะเห็นว่า นี่สมัยที่เก่า ก่อนนี่เนี่ย เดี๋ยว สองขึ้นทำขึ้น นี่มันหินสมัยใดนี่
อ๋อครับ
เรือบ่ฟ้าไปเลย
อ๋อเป็นหินนี่เก็บมาจากไหนครับนี่
โอ้มันก็อยู่แถวๆนี่แหละ
โอ้อาจจะเป็นแร่ธาตุทองหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ
บ่แม่นอันนี้บ่ บ่แม่นเหล็กไหลอันนี้บ่
มันเหมือนเพชรเนาะ บ่แม่นเลยค่ะมันเป็น
คิดว่านะ ตามที่นั่งเบิ่งอยู่พี่
เอาถึงสี่เพิ่นอาจสีมา ให้โชคให้ลาภก็ได้แบบนี้ก็บ่แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
เพราะอันเป็นซำนี้ก่อยก็มี มันเป็นทองอยู่ทางใน
บ่
เออขันครัวออกนะแต่ว่ามันบ่เป็นทองแท้ดอก
แต่ข้างในคิดว่าสิเป็นทอง คันเฮาไปแคะออกอยู่ข้างในอาจสิเป็นก้อนน้อยๆเนาะ อาจจะเป็นแร่ทองผสมหลายแร่
แต่ ว่าอยู่เฮือน มันก่อนใหญ่จังปีแต่ว่าอันลูกชายมันเอามาบ่หานเอาของมันมา
ครับ
มันเอาเก็บมา
ครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิให้ไอ้เจ้าของทีเพิ่นเนาะครับเนาะบอกกล่าวขออนุญาตก่อนครับเพราะว่า
บ่ไฟให้
พวกผมมากะ ต้องให้เจ้าที่บอกกล่าวก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิหาว่าผมมาล่วงเกินเพิ่น
ค่ะ แม่น
ผมก็สิได้ทำการขอ ให้ถือให้ต้องกันมาบอกกล่าวถือว่าเป็นการ
ลบหลู่
บ่ให้เกียรติเพิ่นลบหลู่เพิ่นครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิให้ คุณยายรวยนะครับเนาะฉายาแบกโลงศพครับให้เพิ่นจุดธูปและก็บอกกล่าวเจ้าแม่ปฏิมาว่ามื้อนี้บ่ได้มารบกวนเพิ่น มาแค่ขอโชคขอลาภ
เป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทางท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทั่วประเทศครับ ขอเชิญคุณแม่รวยนะครับเนาะ
เพิ่นบอก
ขอเชิญคุณแม่รวยครับท่านผู้ชมครับกล่าวครับ เดี๋ยวสิหาบ่ลบหลู่
แล้วขอคุณตาก็ได้ ของเรา โอ้ยไฟไหม้มาฮอดพี่ตัวนี้
บ่เจ้าของสูตรเองนะว่า
ติดบ่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับอาจ จะลมพัดหน่อย เอาละ
แล้วอันนี้แหละ
แน่นอน
อืม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เอา
เปิดฝาบาทรอรับเลยเนาะ
เออ
เปิดฝาบาทรอรับเลย
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอให้ได้เด้อให้เขารางวัลที่หนึ่งนะ
เจ้าที่เจ้าทางคุณพ่อคุณแม่พระบิดามารดาครูบาอาจารย์เทวดารักษาอยู่นี่ เมื่อนี้ลูกศิษย์ลูกโยมลูกหลานเพิ่นสิมาขอโชคขอลาภไปอย่าปิดอย่าบังเพิ่นเด้อให้เพิ่นได้ตามตัวตรงๆอัน
ครับ
ก็สิได้คันแม่นว่าตรงๆดีๆเลยฮอได้ห้องใหม่เลยเด้
โอ้
เนาะ
ครับ
โดยสารไม่เลย
เออได้ศาลใหม่เลยแล้วมาตั้งให้เลย
เฮ็ดมาตั้งให้อย่างคัก
เอาใช่ได้ก็ให้ถือสามตัวเด้
เสียว ครับ
อเราถ่ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
งวดประจำวันที่16 เดือนกุมภา
ครับเป็นพฤษภาครับเดือนพฤษภาปี68เนาะ
เดือนพฤษภาเด้อ 68 คันโตใด้มันบ่ออกก็อย่าให้ลูกหลานเห็นคันโตใดมันออกอะให้ลูกหลานเพิ่นจับขึ้นมา
คุณเด อ แม่
นี่ใช้มือให้ลูกให้หลานเพิ่นเด้อสาธุ
สาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับผม มีความรู้สึกว่า เขามาในขนลุกเลยครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเจ้าแม่ปฏิมานะครับเนาะเพิ่น ประทับอยู่เพิ่นรับรู้แล้ว แต่ทางที่ดี เข้ามาลักษณะเช่นนี้ครับ คนที่จะขอคนที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้
มันก็ยังมีโจกแสง
กานาสิเป็น เจ้าของที่นะครับเนาะ สาธุเด้อแม่ปฏิมามื้อนี้ขอให้เปิดโชคเปิดลาภผู้ขาเป็นคนที่อื่นที่ไกล อยู่ในเมืองเขามาหาโชคหาลาภ
โจก
กับ
เป็นคนโจก
คุณยายรวยนะครับเนาะ กับคุณยายรวย ถ้าหากว่าแม่สิให้ไผเป็นคนขอจากแม่ก็ขอให้แม่จง
ต่อใช้มือให้ลูกให้หลาน
โปรดเมตตา กรุณาและก็
เอาถ่ายรางวัลที่หนึ่งนั่นละ
แม่น
ทุกอย่างปากหมอเลยจึงมาหอดมาถึง
แม่
แม่นหรือสิให้
ให้ได้กินได้ทานได้สร้างน้ำทำบุญ
คุณแม่ยายรวยเป็นคนขอเลข
คันได้มา
อนุญาตให้เพื่อนนี่จกแล้ว
อ๋อคุณแม่เพิ่นอนุญาตให้สัปเหร่อนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนขอโชคขอลาภจากบ้าน ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ ให้เนี่ยพอสัปเหร่อเนาะครับเนาะ เอาเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวกันแม่เด้อ2ตัว2ตัวแม่บ้านนี้ ถ้าหากว่าแม่สิให้ตัวใดก็ขอให้แม่
ดีจับใช้มือให้ลูกให้หลานเด้อ
แม่น จงยื่นมือออกมาแม่ หรือว่าดลบันดาลให้ลูกโชคลูกลาภอยู่ในบ้านนี่ ให้มา ตกใส่มือของพ่อใหญ่สัปเหร่อนะแม่เด้อสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสัมมาสนะปัจจุปันหิเตนะวังตังชันเตเปมะอุปลังทุกิตปุเพวะสันนิวสนะปัจจุปันหิเตนะวังตังชันเตเปมะอุปลังทุกิตปุเพวะสันนิวสนะปัจจุปันหิเตนะวังตังชันเตเปมะอุปลังทุกิตสาธุสาธุขอให้ยิบโชคยิบลาภใส่มือพ่อใหญ่สัปเหร่อเด้อสาธุสาธุอย่าจำวันที่อย่าจำวันที่ผิดแม่เด้อ
ครับ
วันที่16สิฮอดนี่แม่มันเดือนพฤษภาคมปี68เอาละพ่อใหญ่สัปเหร่อป่ะนี่ เพราะว่าแม่เจ้าของที่เจ้าของทางเพิ่นอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เราเป็นคน
อนุญาตอนุญาต
เสี่ยงโชค แนวทางจากเจ้าแม่ปฏิมาให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาอ่ะ
อนุญาตอนุญาต
เอาเป็นเลขท้าย2ตัวก่อนเด้อแม่พอสัปเหร่ออธิษฐานก่อน
มา ลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้ FC ทั้งหลาย ทั้งประเทศทั้งทั่วโลก ที่เขาชมรายการนี้ ขอให้เขาเจ้ามีโชค ทั้งทุกคนทั้งมานั่งกับพี่ให้มีโชคมีลาภทุกคนได้มาขอน้องยาแม่ สาธุสาธุสาธุแม่จะไม่สนว่า
แม่ปฏิมาเอ้ย
แทนที่ เมื่อไปแตกคนจริงผมก็ลุกแต่
แสดงว่าแม่ตอนนี้กำลังสิให้อะ
โอ้
ให้ตัวใดก็มันสิสะดุดในมือเฮา ลองสังเกตดีๆมือเฮาสะดุดตัวใด ถ้าสะดุดตัวไหนก็แสดงว่าแม่ให้ตัวนั้นรู้สึกสะดุดไหม ถ้าแกจะให้ก็จะ เข้ามือเฮาปั๊บ ตัวนี้แม่นบ่ ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
คนที่ลุก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ
คนที่ลุก
ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนาะตัวแรกครับ
จ้า
เลข2ตัวล่างนะครับเนาะ เป็นตัวไหนชัดเจนไหม
เลข7
โอ้แม่ให้เลข 7สาธุสาธุเอา
แม่เลข7 โอ้ของกินยังลุก ชิน
ครับแสดงว่าแม่ให้ตัวนี้เนาะ
ไอ้จับแล้วบ่
ขอแม่ดีๆตัวสุดท้ายแล้วแม่เอ้ยบ้านนี้
ผมคิดว่า
เลขล่างนะแม่เด้อ
ผมคิดว่า คนหัวลุกหมดแล้วได้นี่
ครับสาธุสาธุ ตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
สอง เลขสองวะ
ตัวสุดท้ายจริงๆนะครับเนาะ จังไดแม่อนุญาตอะไรตัวไหนน้อยเนาะ เป็นเลขอะไร
เลขสาม
3
มาสองเลขสาม
เป็นเลข 3
7 3
7 3 3 7นี่คือเลขล่าง
โอ้ย บ้า
73 เนาะ
คนว่ามันลุก น้ำตาสิไหล
ครับท่านผู้ชมครับเลขท้าย2ตัวนะครับเนาะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวครับเป็นเลขท้ายรางวัลที่1เด้อ เจ้าแม่ปฏิมาก็ขอให้เจ้าแม่ปฏิมาสิให้ตัวใดก็จงยิบใส่มือลูกมือหลานแม่เด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เขายังอยู่ดีอยู่ สาธุสาธุหรือว่าเป็นเจ้าแม่ โอ้เจ้าแม่เอ้ยลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อมีคันลูกเฮ็ดหยังผิดบ่ถูกต้องกะขอให้แม่ก็โหสีเด้อแม่เด้อสาธุสาธุแม่ ขอ3ตัวเด้อแม่เด้อ แม่ เอาลูกแรกเลยแม่เอาลูกแรกเลยเอามันหมานะแม่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เออเอายังค่ะกระบาดนี่
เอาเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับตัวแรกครับ เอาดีๆนะเจ้าแม่เด้อเอามาใส่มือลูกมือหลานแม่อึ๊บ เอาละครับท่านผู้ชม
มาเลย
เจ้าแม่ปฏิมาครับให้ตัวแรกเป็นเลข 2ครับเป็นเลข2อ่ะชัดเจนนะครับเนาะชัดเจนเอาเจ้าแม่โตที่2แม่เป็นเลขท้ายรางวัลที่1นะแม่เด้อ
เลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยเฮ้ยจ้ะเอาแม่สาธุสาธุสิให้ตัวแรกก็ยิบใส่มือลูกแม่เอา
โอ้
ตัวที่2ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข4ครับ2 4 2 4อ่ะตัวสุดท้ายแม่ปะนี่
ให้แล้ว
อ่ะตัวสุดท้ายแม่
ให้แล้วนี่
เป็นเลขหนึ่งนะแม่เป็นเลขหนึ่ง
อ่ะ
ให้แล้ว
สิเป็น4ยังแม่เอ้ยเอาคนไหนครับแม่ตัวไหนตัวไหน
หนึ่งแม่
ตัวไหนแม่ตัวไหน
ให้แล้ว
ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วน
หนึ่ง
ให้แล้ว
บุคคลจริงๆนะครับตัวสุดท้ายครับเป็นเลข7ครับท่านผู้ชมครับ
เลขหนึ่งวะ เลขเจ็ด
ใช่ไหมเป็นเลข 7 ฮะ
เลขเจ็ด สองเจ็ด อันนั้นสามเจ็ด
2 4 7
อันนั้น
247 หรือว่า241เพราะว่า7กับ1เป็นตัวเดียวกัน
73
นั่นแล้วแต่มึง
แม่ว่าจะแม่
แล้วแต่นี่
สาธุสาธุโอ้เจ้าแม่เอ้ยสาธุวันนี้ขอให้เข้าตรงๆนะแม่เด้อ สาธุขอให้ปังๆด้วยแม่เด้อ
โอ้โหโอ้ละมานี่
ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ คล้ายๆว่าแม่สิออกจากร่างซับเปลือครับผมสังเกตครับเนาะ ว่าจะไหนเนาะเจ้าแม่ เอาสิเจ้าแม่ ออกเนี่ยบ่ทันออก หากว่าเขาสามตัวเอ้าลูกขอถามแม่เนี่ยว่าแม่ต้องการอิหยังบ่
ต้องการอยากให้ มาเลี้ยงทุกอย่างแล้ว ยกศาลใหม่ให้กู
สาธุผมในนามตัวแทน FC อาจี จัดการให้เรียบร้อยแม่เอ้ยคันเป็นเข่าสามตัวได้แม่แม่มั่นใจไหมสามตัว
มั่นใจ
โอ้มั่นใจดีเนาะสาธุสาธุเอา
ให้ 1,000,000% เลย
สาธุสาธุ
โอ้
1,000,000%
วาดล้านเปอร์เซ็นต์มานี่เอาละเออห่วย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 
1,000,000เลยว่าซั่น เอ อออกแล้วมานี่
เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ อันนี้คือแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลครับท่านผู้ชมครับ อย่างไรซับเลยอ่ะลุกลุกลุกเอา อุ้ยฮะ เป็นยังไงเนี่ย
คนขี้ลุก
ขนาด กลางเว้นเนี่ยนี่ ป๊าดหูว่าจะแม่ปฏิมาเป็นเหตุตามตัวตัวใด สุดยอดครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ
ตัวอะไร
กับหมามันแดนอยู่บ้านหาเลยในฝันนะ อันนี้ข้อยก็เรียกว่า หลวงพ่อนี่ว่า เจ้าได้อันไม้เด็ก21หรือว่า27ผมจำมันเลขล่ามันออก27ที่ บอกลูกว่า21 21เขาว่า <laughs> ตะกี้ฝันดีล่าแม่นแม่นอยู่ในฝันบ่ค่อยนี่ดอก นอนบ่ค่อยหลับ
บอก ลูกชายลูกสาว
บอกลูกสาวมันก็ซื้ออันที่21
บอก
27มันก็เอาไว้จักบาทบุญ มันก็บ่ฮู้คือ
แต่ว่าก็ถือกัน
เออ
21 27ตัวเดียวกันไหน
การว่างัวออกลูกต้องงามแฮงเพราะว่า41นะแบบ มันตรงหมดเลยเนาะ
อ๋อแสดงว่าฟันนี่ตรงกันกับเลขที่ขอเนาะ
บ่41กับ47 เพราะว่า
โม 41กับ 47
ข่อย พันที่11นี่มักสิเป็นเลข7
งวดตัวไหนออก
น
ฝันว่างวดตัวไหนออกี่
นี่ง้อตัวนี้นี่เบิ้ง
ก็มีงามขึ้นเนาะ
ง้อบักงามมึง
เอาตัวนี้บ่
เออ
ฝันว่าออกลูก
ออกลูกตัวนี้
ตัวแม่
อันนี้ตัวก็เลยว่าอู้มีงัวน้อย2ตัวแล้วบ่นี่บาดนี่ก็เลยอันลูกมันตัวนึง อันนี้มันออกมา มันก็ใหญ่ซ้ำนั่นได้ออกมายังหมดตัวใหญ่ซ้ำนั่นยังวะ
บอก
เออ
โอ้ยไงซ้ำนี่
เออ
ออกมาไงซ้ำตัวนั้น
เออ
ปลากลางเส้นพุ่นออกมาไงซ้ำตัวนั้นระหว่างพุ่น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 
โอ้ยก็เลยว่าโอ้ยดีใจดิงัวเมียซ้ำ
ไงเด้อ
ในฝัน
สูงเพียงหน้าผาก
มันนี้เขาตีเป็นเลขตัวไหนบ้าง
เพียงข้อเด้นี่เพียงข้อจะพี่
บ่ 41 กับ42 แล้วเขาว่ามันออกมามีคู่มันมีโตสอง
อ๋อบ่ 41กับ42แต่ที่ขอกับเจ้าแม่เมื่อกี้เพิ่นให้
เออ เพิ่นให้ 42
2 247บ่
247
247
247 241มันก็ ถือว่า เพิ่นให้ตรงอยู่เลยตรงกับคอเมื่อกี้
เห็นปลาละว่าให้
เออให้ตรงกัน
หนึ่งหนึ่งข่อยเสียข่อยเสียอยู่หนึ่งหนึ่ง
41 เด้อให้ 1เด้อ 1เด้อ
อ๋อครับ
มันออก7 7 กับ7กับแท่น1 1แท่น7 ครับ
เออ เราเอง
แสดงว่าออกตรงกันอยู่เนาะ
นี่ล่ะ
เออ ระวังได้หน่อยได้เมียหลาย
ก็ให้ท่านผู้ชมและนำไปพิจารณาเพราะว่าเฮาก็ให้เป็นเพียงแนวทาง
แต่ว่าก็ออกเอาหน้าออกเล่านะเอาให้เล่าแล้วก็ฝันให้เล่าเลยเป็นคน
โอ้ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปเป็นแนวทาง
เออ เพราะว่า คือฝันก็คือฝันเนาะ
ครับ
แต่ว่าออกไปปุ๊บ เพราะว่าเฮามาทางธรรมะแล้วมันก็สะเทือนฝ่าสะเทือนดินนะ
ครับ
คือจะให้ลูกให้หลานให้เพิ่นเป็นคน
เพิ่นขอ
ป่ามึงหนึ่ง
เออเพิ่นเป็นคนขอ
ขนหัวลุก
แต่ว่าเลขขอก็ถือว่าโอเคละมัน
โอเคเลยมันก็ 42
ตรงกันกับเลขจากแม่ปฏิมาเมื่อกี้
แม่น
247แล้วก็42 24 47 74 41 14แค่นั้นสามหาง
ครับ
ผมเหือแตกบัดนี้ขนกิ้งขนหัวลุกหมด เพราะจะว่า
แต่ว่าสายธรรมะข่อยเพิ่นบ่ให้เลขให้หวย
ผมสั่นจนว่า
คือตัวนี้ข่อยฝัน
นี่คือเราความฝันในฟังครับ
เราความฝัน
ครับ
ฝันแต่ว่าท่านผู้ชมก็เสียเอาไปตีตัวเลขเป็นแนวทาง
สายธรรมะนี่เพิ่นบ่ให้เล่นเลขเล่นหวย
แม่น
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะ
เออ
เพราะว่าการใช้วิจารณญาณแต่ละคนบ่คือกัน
แม่น
คือป้า ป้าจะเข้ามาโอ้ยดุนเนาะ แล้วก็ฟันแม่นขนาด
แต่ว่าแต่ก่อนนี่
ตอนนั้นเขาสามตัวกัน
เพราะช่วงที่ว่าไอ้งวดที่ผ่านมาที่ว่าถือ60คืองวดที่ผ่านมาเนาะ
60นั่นขอบ้านเลขที่
ฝันจังไดคือใด อ๋อบ้านเลขที่ใหม่
ไปขอปุ๊บมื้อนี้มื้ออื่นมื้อมาเลขก็ออกก็เลยเขายื่นลอตเตอรี่ให้06ว่าเอาแต่60ตัวตรงมัน
มันไปเอา 06
แต่ 60เออมัน06ฝันเฮือน
เออ
เป็นบ้านเลข
ก็คุ้นเลยเนาะเฮือนเนาะ
ที่ใหม่
คุณนะป่าละพันแม่นเลย
เลขที่ 60
แต่ว่าก็
แม่นป่าละพันแม่นเลย
ซื้อลอตเตอรี่มา60เด็กน้อยมันเอิ้นกลับมา ประมาณลงมาพี่มันว่าจังซี่
เอิ้นกลับ
เอ้าก็คิดว่าอยู่ได้ว่าเลขออกกลับ เอิ้นกลับมาก็ว่าเลขที่สิออกกลับบ่
เอิ้นกลับ เลขมันจะออกกลับบ่สิว่าพี่น้อง
เออ
ครับ
คิดว่าเนาะ
เออโอ้ย
นี่เลย พระลงมนต์ให้ข่อยแต่บัดนี้เขาก็เอาปูเอาปลาโยกปลามาเต็ม ข่อยก็เอาแจกพี่น้องกิน
นั่นนี่
ใส่ถุงไปแจกเนี่ยข่อยบ่กินนี่ค่ะได้คำความจริงข่อยบ่กินข่อยก็ในฝันข่อยก็บ่กินนะ มันเป็นจังซั่น
ตัวจริงๆก็บ่กินในความฝันก็บ่กิน
บ่กิน เออ
แล้วส่วนมากสิกินไอ้
เนื้อก็บ่กินอีหยังก็บ่กิน
อาหารอันนี้นะ
พวกผักพวกหยังนี่นะ
นั่น
ก็ได้ยินเห็นภาพไปที่บ่ค่อย
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ที่มาขอมื้อนี้ก็ได้ ทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัวพร้อมทั้งเลขฝันของ
กะ
คุณยายรวยนะครับเนาะฉายาแบกลงศพก็คือ41และ42
42 41 47 47
47ก็ตรงกันพอดี
ก็เลขสามตัวเขากลับเอาดิ
ครับ
241
ป้าส่วนมากผมไป
42 41
241 247
บูชานี่ผมสิเอาดอกไม้นี่ล่ะ
เออ ดอก
สุดยอด
สมัยเก่า
สมัยเขาเจ้า มันสิเข้าอีหลีก็บ่จัก
ผมบ่ฮู้แล้วงวดที่ฝันดีอยู่เด้อข่อย
เลข
ครับ
ฝันว่าได้เขาปลามาถาดของใหญ่
ผมสิไปซื้อลอตเตอรี่3 ใบ
ว่าเขาก็เอาใส่ถุงบ่ไปแจกพี่น้องว่าซั่น
ฮะ
อืม
ถอดปลาเป็นถาดใหญ่ มาก
อ๋อ
แต่ของบ่กินดอกคือข่อยซื้อคันข่อยซื้อมันก็บ่ถึง มันเจ้าซื้อเอา คือข่อยมันมาทางนี้แล้วนะข่อยก็เลย
เรา คนธรรมะธัมโมเรา
เอออีตัว
ไปปฏิบัติธรรมตลอด
อืม
บ่
ป่า
ตัวนี้ก็บ่ได้ว่าไปซื้อเลขดอกข่อยมันฝันเนาะ
ไป
ครับ
ฝันมาแนวนี้ซื่อๆลองเบิ่ง
ครับ อืม
นั่น
ลูกหลานมาได้ก็ได้ดีมันถือก็ได้ดี
บ่แน่เด้อ บ่ 47
เห็นบ่คนสุกใส่มือเจ้าไหน
4 47บ่47ก็41
ยังว่า7กับ1ตัวเดียวกัน
กับป้าบอก
2 4 4 2 4 1 1 4 4 7 7 4แค่นั้น เนี่ยเลขกันได้ก็มามี4
อืมครับ
อืม
จำวันที่16ครับ เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2568ครับเอาเป็นเลข2ตัวก่อนเลข2ตัวนั้นก็คือว่ายั่งโมท่านสิงหลังสับเปลือ เพิ่นยิบโชคยิบลาภจากนี้ใส่มือสับเปลือ ครับเป็นเลขที่สวยงามมากครับ
เนาะเกือบทั้งล่างทั้งบนเนาะ
แม่นเพิ่นให้ตัวแรกเป็น7เทื่อเนาะ
เออ
แต่ก็ 3ครับท่านผู้ชมครับเพิ่นให้73ครับเนาะเลข2ตัว
เออ
อายไม่แห้ง
73
อันนี้
เลย
ชัดเจนนะครับเนาะ
4 4 7
ชัดเจนนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับส่วนเลข3ตัวครับเพิ่นให้ครับ ตัวแรก
2
เป็นเลข2โอ้ครับเจ้าของทีมันจำแม่นผมยังจำไม่ได้ครับเป็น247ถ้าหากว่าท่านผู้ชมแม่ให้เป็นเลข7เพราะว่า7กับ1ก็มีโอกาสเป็นตัวเดียวกันก็ได้เพื่อความไม่ประมาทกันให้นำไปพิจารณานะครับเนาะ
2 2 4 7
อาจจะเป็น2 47หรือว่า241ก็ได้ ก็ลองพิจารณาดูครับแต่ตรงๆเนี่ยแม่ให้ก็คือ247เอาละครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดท้ายนี้นะครับเนาะผมก็ขอครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับที่อยู่ตรง
7แท่งหนึ่งได้ สาธุสาธุสาธุ
ไร่ และก็ตรงหน้าของยายรวย แบกโลงศพครับ และก็โดยเฉพาะเจ้าแม่ปฏิมา เอาเด้อแม่เด้อถ้าอยากได้สารใหม่ก็ให้ตรงๆ ก็ขอให้จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับ FC ที่กำลังรับชมทั่วประเทศครับ
ครับ
จง โชคดีครับให้สมหวังสมปรารถนาให้ถือรางวัลที่หนึ่งครับมื้อนี้ผมชินบาร์เบอร์พร้อมกับนายพอสัปเหร่อและก็เจ้าของที่ก็คือคุณยายรวยฉายาแบกโลงศพผู้ให้โชคให้ลาภปีที่แล้ว
แม่ ครับ โอ้ยรอยโชค
3ตัวตรงๆสำหรับวันนี้
3 ตัวตรงเลยจังว่า
คุณแม่บอกว่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งคือ ให้ใจเย็นๆก่อนให้แม่ฝันก่อน ก็เลยให้ผมกับสัปเหร่อเพิ่นอนุญาตให้มาขอกับเจ้าแม่ปฏิมาครับ
แม่น
ก็ได้เช่นนี้
นั่นละ
วันนี้ผมก็ ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ พร้อมกับทีมงานครับคุณยายรวย
ครับ
ฉายาเพิ่นกะโอ้แบกโลงศพครับ แม่น3ตัวตรงๆแล้วก็พญาสัปเหร่อชินบาร์เบอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ